อาลัวกระทง
เข้าครัวกับยูเอฟเอ็ม
วันลอยกระทงนี้เชฟเอ็มจะชวนทุกคนมาทำขนมไทยด้วยแป้งสาลียูเอฟเอ็มตาบัวแดง ตอนแรกนำแป้งส่วนที่หนึ่งและน้ำตาลคนผสมให้เข้ากัน จากนั้นเทกะทิและกลิ่นมะลิลงไปคนให้เข้ากันอีกครั้ง กวนส่วนผสมด้วยไฟอ่อนแล้วใช้ตะกร้อมือคนไปเรื่อยๆ เมื่อแป้งสุกดีใส่สีผสมอาหารสีเหลืองลงไปคนให้เข้ากันแล้วพักให้เย็น จากนั้นแบ่งเป็นก้อนละ สามสิบห้า กรัม แล้วปั้นเป็นทรงกระบอกพักไว้ที่กระดาษรองอบไปทำส่วนกลีบกัน ผสมแป้งส่วนที่สองน้ำตาลกะทินมสดกลิ่นมะลิคนผสมให้เข้ากันนำไปกรองผ่านกระชอนแล้วกวนด้วยไฟอ่อนคนไปเรื่อยๆ เมื่อสุกแล้วแบ่งเป็นสองส่วนใส่สีผสมอาหารสีชมพูและขาวลงไป มาบีบดอกบัวกัน ในชั้นแรกเราจะทำเกสรตัวผู้ด้วยส่วนผสมสีขาวใช้หัวบีบกลมเบอร์หกไล่จากบนลงล่าง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆสองชั้น กลีบดอกบัวชั้นแรกใช้หัวบีบเบอร์หนึ่งศูนย์สามบีบขึ้นและลงแบบนี้ ทำไปเรื่อยๆจนครบหนึ่งรอบ แล้วจากนั้นเราจะใช้หัวบีบเบอร์หนึ่งศูนย์สี่ทำชั้นที่สองให้บีบแบบสับหว่างกับกลีบชั้นแรก จากนั้นใช้ไม้ตกแต่งฟองดองแต่งตรงกลางกลีบให้สวยงามโดยการเกลี่ยขึ้นเบาๆ อบที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเปิดพัดลมเป็นเวลา หก ชั่วโมง มาดูส่วนผสมกัน เสร็จแล้วอเจ้า ฝากกดติดตามเพจเข้าครัวกับ ยู เอฟ เอ็ม ด้วยนะ